สวัสดีสวัสดีนักเรียนชั้นม สาม นะครับ วันนี้นะครับครูจะมาทำวิดีโอนะครับ เกี่ยวกับการเรียนนะครับ เรื่องของการแบ่งเซลล์นะครับ เราจะมาดูกันว่าการแบ่งเซลล์มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวขอขึ้นสไลด์นิดนึงนะครับ โอเค นี่ไหม ถูกต้องทำไมเราต้องเรียนเรื่องการแบ่งเซลล์นะครับ เราเอาไว้ทำความเข้าใจนะครับว่าในสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีการแบ่งเซลล์อย่างไรนะครับ โดยการแบ่งเซลล์นักเรียนจะมีอยู่สองขั้นตอนนะครับ ดังนี้นะครับอ่ะก่อนอื่นครับครูอยากให้เรารู้จักว่าแบ่งเซลล์เพื่ออะไรก่อน เราแบ่งเซลล์นะครับเพื่อที่ว่าเอาไว้ในการเจริญเติบโตของร่างกายนะครับ เอาไว้ทดแทนเซลล์ที่หมดอายุนะครับ เป็นการสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะครับ โดยกระบวนการการแบ่งเซลล์เนี่ยจะมีสองกระบวนการนะครับ ก็คืออันหนึ่งเนาะแบบนี้นะครับโอ้หนึ่งนะครับ การแบ่งแบบไมโทซิสสองครับ การแบ่งแบบไมโอซิสนะครับ ไมโทซิสนะครับ เป็นการแบ่งที่เอาไว้เป็นการแบ่งแบบของร่างกายนะครับ เป็นการแบ่งเซลล์ร่างกายเพื่อเอาไว้ในการเจริญเติบโต และการแบ่งแบบไมโทซิสเนี่ยแบ่งแล้วครับจำนวนโครโมโซมจะเท่าเดิมนะครับ ซึ่งต่างจากแบ่งแบบไมโอซิสซึ่งการแบ่งแบบไมโอซิสครับเป็นการแบ่งเซลล์เพื่อใช้ในการสืบพันธุ์นะครับสืบพันธุ์ โดยเซลล์จะไม่เหมือนเซลล์พ่อแม่นะครับ และจำนวนโครโมโซมจะเหลือเพียงแค่ครึ่งเดียวของทั้งหมด เช่น ถ้าเรามีโครโมโซมอยู่ สี่สิบหก แท่งนะครับ เมื่อมีการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสแล้วจะเหลือเพียงแค่ครึ่งเดียว นั่นก็คือ ยี่สิบสาม แท่งนะครับทำไมจึงต้องเป็นแบบนี้นะครับ เรามีสาเหตุนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามารู้จักนะครับว่าอะไรคือสาเหตุของมันนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับครูจะสอนว่าอันนี้เลยนะครับครูจะพูดถึงโดยรวมของกระบวนการการแบ่งเซลล์ โดยการแบ่งเซลล์เนี่ยจะเป็นการแบ่งแบบเขาเรียกว่าอะไรการแบ่งการแบ่งนิวเคลียส แล้วก็การแบ่งแบบไซโตพลาซึมนะครับ ซึ่งเราจะเน้นกันอันนี้นะครับ เน้นเรื่องของการแบ่งแบบนิวเคลียสนะครับ ซึ่งการแบ่งแบบนิวเคลียสก็แบ่งเป็นแบ่งเป็นสองอัน นั่นคือแบ่งแบบไมโทซิสและก็ไมโอซิสนะครับจำไว้ว่าไมโทซิสคือการแบ่งเซลล์ร่างกาย ไมโอซิสเป็นการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์ และโครโมโซมเหลือแค่ครึ่งเดียวของทั้งหมดนะครับ ทีนี้อ่ะมาครูจะทำให้เราเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับการแบ่งแบบไมโทซิสก็คือการแบ่งครับจากเซลล์เดียวนะครับ จะแบ่งได้เป็นสองเซลล์ที่เหมือนกับเซลล์พ่อแม่นะครับ และก็จะมีจำนวนของโครโมโซมเท่าเดิม ซึ่งต่างจากแบบไมโอซิสที่จากหนึ่งเซลล์มันจะแบ่งเป็นสองเซลล์นะครับ ซึ่งจำนวนโครโมโซมนะครับนะครับตอนนี้ลดลงเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ และจะมีการแบ่งต่อนะครับ ให้กลายเป็นสี่เซลล์ โดยตรงนี้ครับจำนวน นะครับโครโมโซม ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คืออันบนอ่ะมันลดลงไปแล้วครึ่งหนึ่งอันล่างก็จะปกติครับจะไม่มีการลดลงก็คือถ้าเราเหลือยี่สิบสามมันก็จะเหลือยี่สิบสามอยู่อย่างนั้นนะครับ โดยการแบ่งคืออันแรกครับขั้นครั้งแรกเนี่ยครูจะสอนเกี่ยวกับการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสก่อน โดยกระบวนการการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเนี่ยจะมีอยู่ห้าระยะย่อยๆนะครับโดยหนึ่งครับระยะของอินเตอร์เฟสนะครับสองระยะของ โปรเฟสครับ สามนะครับระยะของเมทาเฟส สี่แอนนาเฟสห้าเทโลเฟสนะครับ ครูบอกว่าอินเตอร์เฟสเนี่ยมันคืออินเตอร์เนาะเป็นอันแรกครับเป็นกระบวนการที่ไว้ขั้นตอนในการเตรียมเตรียมพร้อมที่จะมีการแบ่งเซลล์ ส่วนระยะตั้งแต่สองถึงห้าครับตั้งแต่โปรเฟสจนถึงเทโลเฟสเป็นระยะที่เซลล์เริ่มมีการแบ่งเซลล์ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ ถ้าพูดถึงการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสแล้วเนี่ยเราต้องพูดถึงวัฏจักรนะครับของเซลล์หรือเรียกว่า cell cycle นะครับ เราจะทำความรู้จักกันทีละตัวนะครับ อ่ะ โดยระยะของ cell cycle นะครับตรงนี้เรียนสีเขียวนะครับลากยาวถึงสีส้มนี้ครับเป็นกระบวนการที่เรียกว่าของ อินเตอร์เฟสนะครับ ส่วนสีอันนี้ครับ อันนี้เป็นระยะของ เขาเรียกว่า M M plate ครับ นะครับ M plate แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะระยะ M plate เดี๋ยว ครับ ขอเข้ามาก่อนพอดีเครื่องค้างนะฮะ ระยะของ M plate นะครับ โอเคซึ่งระยะของ M plate เนี่ยจะเป็นระยะที่มีการเริ่มกระบวนการการแบ่งเซลล์นะครับแต่ interphase คือการ เตรียมตัว นะครับ นี่ interphase มีอะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนของระยะ interphase เนี่ยฮะ อ่ะ interphase ครับ ก็ประกอบด้วยระยะของ จี หนึ่ง นะครับก็คือเป็นการสร้างของเอนไซม์แล้วก็มีการสร้างโปรตีน นะครับแล้วก็ระยะ เอส สอง นะครับเป็นระยะที่มีการสังเคราะห์สังเคราะห์อะไรนะครับเรียนมันจะสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ นะครับ บวกกับโครโมโซม เพิ่ม หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ระยะ จี สอง ครับเป็นระยะที่สร้างและก็สะสมพลังงานเพื่อพร้อมที่ใช้ในการแบ่งเซลล์ นะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวครูจะสรุปนะครับอีกทีหนึ่งครับระยะอินเทอร์เฟสครับเป็นระยะที่เซลล์เนี่ยมีการเจริญเติบโตเต็มที่นะครับพร้อมที่จะมีการแบ่งเซลล์ จะเป็นถ้าพูดถึงวัฏจักร cell cycle แล้วจะเป็นช่วงที่ใช้เวลานานที่สุดนะครับ แล้วก็ระยะนี้ครับมีการสังเคราะห์ที่บอกแล้วครับเป็นการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ และก็ตัวโครโมโซมเพิ่มอีกหนึ่งชุดนะครับแต่ในที่นี้ครับโครโมโซมที่อยู่ในภายในนิวเคลียสเนี่ยจะอยู่ในรูปของโครมาตินที่เป็นเส้นยาวๆที่อยู่ภายในนิวเคลียสนะครับ อันนี้คือหน้าตาของระยะอินเตอร์เฟส นะครับ นี่นะ ดังรูปสีฟ้าข้างๆนะครับทางซ้ายมือนะครับ อ่ะ ทีนี้ครับมาดูระยะของ M phase ครับ M phase เป็นระยะที่ เรียกว่าไงมีการแบ่งนิวเคลียสนะครับแล้วก็มีการแบ่งของไซโทพลาซึมนะครับโดยโครโมโซมจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับหลายขั้นตอนนะครับเราจะแบ่งขั้นตอนตรง M phase เนี้ยย่อยๆออกอีกเป็นสี่ขั้นตอนคือ Prophase Metaphase Anaphase และ Telophase ครับ อ่ะอันแรกครับคุยพูดถึง Prophase ก่อนนะครับ โดย Prophase ครับระยะที่คือบอกว่าไอ้ตอนแรกเนี่ย ตัวโครมาตินนะฮะ ตัว ดี เอ็น เอ เนี่ยจะอยู่ในรูปของโครมาตินใช่ไหมที่ที่ขดเป็นแผ่ๆอยู่ในภายในนิวเคลียสครับ โครมาตินครับก็ ค่อยๆ เขาเรียกไงขดตัวกลายเป็นโครโมโซมนะครับกลายเป็นตัว X อย่างนี้ฮะกลายเป็นโครโมโซม นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับเกิดขึ้นนะครับ เมื่อมันค่อยๆขดตัวใช่ไหมเรียนกลายเป็นโครโมโซมแล้วนะครับ ตัวเยื่อหุ้มเซลล์เรียนตรงนี้นะฮะเยื่อหุ้มเซลล์ตรงนี้ครับก็ค่อยๆเรียกว่าค่อยๆสลายตัวหายไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้เรียนตรงนี้เราเรียกว่าเซนติโอนะครับ เซน เซนทิก็ได้เรียนเซนทิโอนะครับ อ่ะ เซนติโอครับเซนติโอครับก็ไงดีอะเซนติโอเนี่ยมันจะค่อยๆครับเคลื่อนนะฮะเคลื่อนตัวเองนะครับมาอยู่บริเวณขั้วของเซลล์นะครับแล้วก็จะมีการสร้างเส้นใยนะครับอันนี้ครับแล้วก็อันนี้คือเส้นใยเรียกว่าเส้นใย spindle ครับหรือในบางที่เรียกว่า mitotic spindle นะครับแต่กูเรียกว่าเส้นใย spindle แล้วกัน ครับเส้นใย spindle นะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าดีผนังเซลล์อ่ะ ผนังเซลล์นะครับ สลายตัว ผนังเซลล์เริ่มมีการสลายตัวนะครับ แล้วเสร็จต่อนะครับ อ่ะก็คือเสร็จแล้วนะครับ จบกระบวนการ เออลืมบอกว่าดึงครับ ไอตัวเส้นใย spindle เนี่ยครับนักเรียน มันก็จะเข้าไปเกาะตรงเซนโตเมียร์นะครับก็คือเข้ามันจะวิ่งเข้าไปเกาะตรงกลางของโครโมโซมนะครับ ซึ่งตรงกลางของโครโมโซมเนี่ย เราจะเรียกว่าเซนโตเมียร์เนาะ ก็ตัวเส้นใย spindle เนี่ยก็เข้าไปเกาะตรงนั้นนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วก็นี่ตรงนี้เลย นี่คือเส้นใย spindle เข้ามาเกาะนะครับ ตรงของเซนโตเมียร์นะครับ ตามรูปนี้ครับก็คือวิ่งนะฮะตัวของเซนติโอเนี่ยที่สร้างเส้นใย spindle เนี่ย มันก็จะวิ่งเข้ามาเกาะตรงกลางนะครับของโครโมโซมนะครับ อ่ะ ต่อไประยะแอนเอ่อระยะเมทาเฟสนะครับ ระยะเมทาเฟสครับเป็นระยะที่ตัวของ mitotic spindle หรือเส้นใย spindle เนี่ยมีการขดตัวนะครับ ขดตัวแล้วดึงตัวโครโมโซมเนี่ยที่มันกระจัดกระจายตอนแรกเนี่ยให้มันอยู่บริเวณกึ่งกลางนะครับของเซลล์นะครับ โดยบริเวณกึ่งกลางของเซลล์เรียกว่า metaphase plate นะครับ เมื่อมันดึงเสร็จแล้วครับ ดึงเสร็จแล้วเนาะ ก็มันก็จะจบกระบวนการตรงนี้ครับ ก็คือมันจะดึง ดึงให้อยู่ตรงกลาง แต่คุณบอกว่าในกระบวนการช่วงของเมทาเฟสตรงนี้ครับ มันเป็นช่วงที่โครโมโซมมีการหดตัวสั้นมากสุด พูดง่ายๆคือมันจะหดตัวชัดเจนนะครับ มากสุดนักวิทยาศาสตร์เราจะศึกษารูปร่างโครโมโซมจากระยะของเมทาเฟสตรงนี้ครับ เนื่องจากเป็นระยะที่เราจะเห็นตัวของโครโมโซมได้ชัดเจนมากที่สุดนะครับ ต่อมานะครับ ถึงระยะของแอนาเฟสครับ ระยะแอนาเฟสครับก็คือเป็นระยะที่เส้นของ mitotic spindle หรือเส้นใย spindle เนี่ยมีการหดสั้นตัวนะครับ แล้วก็ดึงโครโมโซมออกให้กลายเป็นโครมาติด ก็คือสมมตินี่คือหน้าตาโครโมโซมนะครับ อย่างนี้ มันจะดึงโครโมโซมออกครับ ดึงออกให้กลายเป็นท่อนๆเล็กๆที่เราเรียกว่าโครมาติด ดึงออกแบบนี้นะครับ แล้วตัวโครมาติดครับเขาก็จะถูกสะสมนะครับ ไปอยู่บริเวณขั้วของของเซลล์นะครับ ก็จบกระบวนการของแอนาเฟสนะครับ ต่อมาระยะของเทโลเฟสครับ ระยะเทโลเฟสเนี่ยจะเป็นระยะสุดท้ายในการแบ่งเซลล์นะครับ โดยโครมาติดนะครับที่แยกออกจากตัวโครโมโซมเนี่ยนะ มันจะถูกไปรวมตรงขั้วของเซลล์ เสร็จแล้วครับ มันจะมีการสร้างเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะครับ นี่นะ มันก็ค่อยสร้างเยื่อหุ้มนิวเคลียสเข้ามาใหม่นะครับ และตัวโครมาติดก็จะถูก มันก็จะคลายตัวกลายเป็นโครมาติน นั่นคือเป็นเส้นร่างแหที่อยู่ภายในนิวเคลียสนะครับ แล้วก็จะมีการสร้างเขาเรียกว่าผนังเซลล์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลายเป็นเซลล์สองอัน จบกระบวนการการแบ่งแบบไมโทซิสนะครับ เสร็จแล้วนะครับ สรุปนะครับว่าการแบ่งแบบไมโทซิสนะครับเป็นการแบ่งที่เรียกว่าดี เป็นการแบ่งของเซลล์ร่างกายจำนวนโครโมโซมจะเหลือเท่าเดิมนะครับโครโมโซมที่เกิดขึ้นจะหน้าตาเหมือนโครโมโซมต้นแบบทุกประการ นะครับนี่การสรุป ต่อมานะครับไม่เมื่อกี้เป็นการแบ่งแบบไมโทซิสอันนี้เป็นไมโอซิสนะครับการแบ่งแบบไมโอซิสจะเป็นการแบ่งของเซลล์เรียกว่า sex cell หรือเซลล์เพศนะครับในสัตว์เนาะส่วนในพืชคือสเปิร์มนะครับหรือสปอร์นะครับพวกนี้นะครับโดยกระบวนการแบบไมโอซิสเนี่ย จะต่างจากไมโทซิสตรงที่ว่า ไมโอซิสเนี่ยเมื่อแบ่งเสร็จแล้วครับจำนวนโครโมโซมจะเหลือแค่ครึ่งเดียว ถ้าถามว่าในเทียบกับมนุษย์ ไมโอซิสเกิดขึ้นตอนไหนการแบ่งแบบไมโอซิสจะเกิดขึ้นตอนที่สัตว์เจริญพันธุ์นะครับถึงวัยเจริญพันธุ์ก็คือผู้ชายมีการฝันเปียกผู้หญิงมีเขาเรียกว่าดีมีประจำเดือนเนาะ ช่วงนั้นคือเป็นช่วงที่ร่างกาย เรียกว่าพร้อมที่จะเจริญพันธุ์นะครับพร้อมจะสืบพันธุ์ นะครับ โดยกระบวนการการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสตัวนี้นะครับจะมีแบ่งออกเป็นสองระยะครับก็คือระยะไมโอซิสหนึ่งกับไมโอซิสสองนะครับ โดยระยะไมโอซิสหนึ่งนะครับจะเป็นการแบ่งนิวเคลียสจากหนึ่งนิวเคลียสเดิมจะถูกแบ่งเป็นสองนิวเคลียสนะครับและแต่ละนิวเคลียสครับ จะมีโครโมโซมเหลือเพียงแค่ครึ่งเดิมครึ่งครึ่งเดียวของจากเดิมนะครับ ส่วนไมโอซิสสองนะครับจะเป็นระยะที่ แบ่งต่อจากเมื่อกี้นี้ครับจากสองเซลล์ให้กลายเป็นสี่เซลล์โดยโครโมโซมจะไม่มีการลดลงอีกเลย นะครับครูก็จะมาอธิบายนะครับ ก็คืออย่างนี้ ก็คือจากหนึ่งจากหนึ่งเซลล์เนาะแบ่งเป็นสองเซลล์ที่ลดลงครึ่งหนึ่งของโครโมโซม เสร็จแล้วก็จะแบ่งต่อย่อยออกอีกเป็นสี่เซลล์นะครับ อ่ะ นะครับเสร็จแล้วต่อมานะครับอ่ะ อ่ะ ครูจะสอนนะครับเรื่องของไมโอซิสหนึ่งกับไมโอซิสสอง นะครับ ขั้นแรกครับไมโอซิสหนึ่งเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นขั้นตอนนะครับ ในการแยกโฮโมโลกัสโครโมโซม ถามว่าโฮโมโลกัสโครโมโซมคืออะไร โฮโมโลกัสโครโมโซมคือโครโมโซมที่มีคู่เหมือนเหมือนกันอยู่เป็นคู่ๆนะครับส่วนไมโอซิสครับ จะเป็นขั้นตอนที่แยกของ sister chromatid ก็คือมันจะแยกโครมาติดก็คือตอนแรกเนี่ยพอแบ่งเป็นสองเซลล์ใช่ไหมมันจะเป็นโครโมโซมอยู่ พอถึงระยะไมโอซิสสองเนี่ยมันจะแยกโครโมไอโครโมโซมเนี่ยออกเป็นสองโครมาติดเราเรียกว่า sister chromatid นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โดยระยะของไมโอซิสหนึ่งเนี่ยนะ ก็แบ่งห้าอันคล้ายๆกับอันเมื่อกี้เลยนะครับก็มี เอ่อ interphase นะครับ interphase หนึ่ง prophase หนึ่ง metaphase หนึ่ง anaphase หนึ่ง telophase หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันทีละขั้นตอนนะครับ อันแรกเลย interphase หนึ่งนะครับ ก็เป็นกระบวนการที่ไว้ก็คือเตรียมตัวนะครับเหมือนเดิมก็คือจะมีการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ ขึ้นมาอีกหนึ่งเท่าตัวครับก็คือ มันจะสร้างโครโมโซมที่เหมือนกันอีกหนึ่งชุดเพื่ออะไร เพื่อให้ ดี เอ็น เอ มีการเข้าคู่กันนะครับ ต่อมาที่สองครับระยะของ prophase หนึ่งนะครับจะเป็นระยะที่ใช้เวลานานที่สุดนะครับในก็คือ ทีนี้ครับ ระยะตรงนี้ครับนักเรียน ไอโครโมโซมเนี่ยที่เหมือนกันเนี่ยเราเรียกโครโมโซมที่เหมือนกันว่า homologous chromosome เนาะ มันเกิดการเข้าคู่กันนะครับอ่ะรูปนี้รูปนี้นะครับมีการเข้าคู่กัน นะครับก็เช่นตัวอย่างนี้ก็คือเป็นสีน้ำเงินสีม่วงสีเขียวสีขาวนะครับก็เป็นโครโมโซมสองอันที่เข้าคู่กัน เสร็จแล้วมันจะมีการทับกันนักเรียน แล้วก็เกิดเกิดการเรียกว่าเกิดการเอ่อแลกชิ้นส่วนกัน นะครับฟังนะอีกทีนะเมื่อโฮม homologous chromosome หรือโครโมโซมคู่เหมือนนะครับมันจะเข้ามาแนบชิดกันเสร็จแล้วมันจะมีการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนของโครโมโซมกัน ซึ่งเราเรียกกระบวนการนี้ว่า crossing over เมื่อมีการแลกเปลี่ยนโครโมโซมเสร็จแล้วปุ๊บเอ้ยผิดแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะ ทำให้นะครับ ทำให้โครโมโซมมีการผสมของชิ้นส่วนกัน นะครับ ซึ่งในกระบวนการนี้ครับในในกระบวนการของเอ่อ prophase one เนี่ย มันเป็นกระบวนการที่ทำให้พี่น้องเรา ภายในครอบครัวเราเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนกันเพราะว่า มันมีการแลกเปลี่ยนของโครโมโซมนะครับทำให้เกิดเรียกว่าความแปรผันทาง พันธุกรรม อีกหนึ่งครั้งนะครับ homologous chromosome จะมีการแนบชิดติดกันและมีการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนของโครโมโซม เราเรียกกระบวนการนี้ว่า crossing over นะครับ crossing over เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ได้เป็นโครโมโซมสองตัวที่มีการเอ่อเรียกว่าอะไร มีชิ้นส่วนที่ไม่เหมือนกันนะครับและนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้พี่น้องของเราภายในครอบครัวหน้าตาไม่เหมือนกัน เขาเรียกว่าเกิดการแปรผันทางพันธุกรรมนะครับ เออ ต่อมาเมื่อเสร็จกระบวนการนั้นแล้วนะครับ ก็ ถึง metaphase one เนาะ ตัวในนิวเคลียสครับเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะครับ ตรงนี้นะครับก็มีการสลายตัวสลายตัวเสร็จแล้วตัว centriole เนี่ย ก็จะสร้างเส้นใย spindle นะครับ จับของจับ จับเอ่อตรงกลางของเซนโตของโครโมโซมเนาะตรงเซนโตเมียร์ ของแต่ละโครโมโซม นะครับให้อยู่ตรงกลางของเซลล์โอ้อยู่ตรงกลางของเซลล์แบบนี้นะครับตรงกลางเซลล์แบบนี้อืม เสร็จแล้วครับโครโมโซมแต่ละคู่ครับก็จะถูกตัว เส้นใย spindle ดึงออกห่างกันเป็นเอาไว้ตรงขั้วของเซลล์นะครับก็คืออันนี้จะอยู่ที่กระบวนการของ เอ่อแอนาเฟสละก็คือ เส้นใย spindle เนี่ยมันจะดึงไปถ้าคุณซูมนะครับซูมตรงนี้ซูมเข้าไป พบว่ามันคือโครโมโซมที่เป็น homologous ที่เกิดการ crossing over แล้ว ก็คือเป็นตัว X ตัว X สองตัว เมื่อถึงระยะหนึ่งครับไอตัวเส้นใยสปินเดิลเนี่ยมันก็จะไปจับให้ ไอ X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  กับ X ที่มีการ crossing over แล้วเนี่ยแยกออกจากกันเอาไว้ที่ขั้วของเซลล์นะครับบริเวณขั้วของเซลล์เสร็จแล้วมันก็ถึงระยะของเทโลเฟสนะครับ คือเมื่อมัน มันแยกไปแล้วใช่ไหมมันก็เกิดเป็นเซลล์ใหม่กลายเป็นสองเซลล์โดย กระบวนการนี้ครับตัวโครโมโซมจะจำนวนโครโมโซมจะมีการลดลงไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ อ่ะต่อมา ก็จบกระบวนการนี้นะครับต่อมา ก็ถึงระยะของ metaphase สอง ก็จะแบ่งเป็นห้าขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับ interphase ก็มีการเตรียมตัวนะครับคือบอกว่าระยะนี้ครับจะไม่มีหรือไม่มีก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีก็เป็นเพียงแค่ระยะสั้นๆหนึ่งนะครับมันคือการจำลองของโครโมโซมและ ดี เอ็น เอ เท่านั้นนะครับจะมีเกิดขึ้นก็ได้แล้วแต่ บางกรณี แต่สำคัญก็คือระยะของ prophase หนึ่ง เอ้ย prophase สอง นะครับ ระยะนี้ครับตัวของโครโมโซมมีการหดสั้นนะครับ หดสั้นมากขึ้นนะครับโครโมโซมนะหดสั้นมากขึ้นเสร็จแล้วก็จากแบ่งเมื่อกี้นี้นะครับเอ่อตัวเยื่อหุ้มเซลล์เอ่อเยื่อหุ้มนิวเคลียสเนี่ย ก็มีการสลายตัวไป นะครับ เอ่อต้องบอกว่ากระบวนการนี้ครับจะไม่เกิดกระบวนการที่เรียกว่า crossing over crossing over จะเกิดในแค่ตรงของ prophase หนึ่งเท่านั้นนะครับ prophase สองจะไม่มีกระบวนการที่เรียกว่า crossing over ก็จบแค่ตรงนั้นก็คือที่เอ่อโครโมโซมมีการหดตัวมากขึ้น แล้วก็เป็นการสลายของ เยื่อหุ้มนิวเอ่อเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะครับ แต่ตัวนี้นะฮะนักเรียนตัวเซนติโอก็ยัง สร้างเส้นใยสปินเดิลเหมือนเดิมนะครับพอถึงระยะของ metaphase สองนะครับก็ ไอตัวโครโมโซมเนี่ยจะถูกเส้นใยสปินเดิลจับให้อยู่ตรงกลางของเซลล์เหมือนเดิมนะครับ อยู่ตรงกลางของเซลล์เหมือนเดิมเสร็จแล้วก็ถึงระยะของ anaphase สองนะครับก็เป็นระยะที่ เอ่อตัวของโครโมโซมถูกเส้นใยสปินเดิลดึงออกมาให้กลายเป็นโครมาติดสองตัว นะครับอันนี้คือโครมาติด คือถ้าซูมไปอ่ะใหม่ ถ้าซูมอันนี้มันคือตัว X ถ้าซูมนี้จะพบว่ามันคือ โครมาติดที่ถูกแยกออกจากกันนะครับมันคือโครโมโซมที่ถูกแยกออกจากกันนะครับ เสร็จแล้วเมื่อแยกออกเสร็จแล้วปุ๊บก็ถึงระยะของเทโลเฟสสอง ก็มีการสร้างเรียกว่าเยื่อหุ้มนิวเคลียส แล้วก็เยื่อหุ้มเซลล์จากสองเซลล์กลายเป็นสี่เซลล์นะครับแบบนี้ดังรูปกลายเป็นสี่เซลล์นะครับ ก็เป็นรูปอันนี้เป็นรูปแบบของแต่ละอันนะครับก็ เสร็จกระบวนการแล้วนะครับ การบ้านของครูนะฮะครูถามครูให้เรานะครับสรุปครับ สรุปกระบวนการ แบ่งเซลล์ ของ ไมโอซิส แล้วก็ ไมโทซิสครับให้สรุปใส่กระดาษมา ทำอย่างสั้นนะครับสรุปออกมา เป็นแผงผังแบบนี้ก็ได้ครับสรุปออกมานะครับ โอเคสวัสดีครับนักเรียน